วิดีโอเหรอ ครับ ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว กำลังจะกลับนะครับตอนนี้ อิ่มมาก ง่วงมาก
ง่วงเหรอแล้วคุณอิ่มนะจี
ปิ๊บปิ๊บดูหลัง
อ๋ออันนี้ตัดตัดออกครับ
อ๋อ
อืมเอาไปถามฝรั่ง
ไม่ทำฝรั่งฝรั่งไม่มาอ่านสักทีก็เลยตัดออกครับ
สั่งนี้แวะเราส้มซื้อผ้าเย็นไง
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
เออ ใช่
จำเนี้ยต้องแวะ
ดื่มแล้วสดชื่น
อันเนี้ยแหละ
ฟิตถึงคืนนี้ <laughs> ว่า
เก็บเก็บพลังไว้กลับบ้าน
น้องส้มเป็นไงวันนี้ทริปนี้
สนุก เดย์ จากจีน
ก็ตอนนี้สามทุ่ม โดยประมาณ เราขึ้นรถสามทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่าเจ๊กิมเนี่ย เริ่มทยอยปิดร้านละ ตอนนี้ก็จะมีคนรอรถเที่ยวสามทุ่มกับสามทุ่มครึ่งอยู่ พอสมควร สามทุ่มครึ่งเนี่ยยี่สิบสี่ที่นั่ง เที่ยวสามทุ่มก็จะเป็นสามสิบหกที่นั่ง ตอนนี้คนที่นั่งรออยู่ก็ ยี่สิบสี่บวกสามหกโดยประมาณ ทีนี้อยากจะรีวิวด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายของร้านเจ๊กิม เป็นสถานีตำรวจย่อยตำบลผานกเขาจุดบริการประชาชน ที่สถานีตำรวจย่อยนะครับ ซูมได้ไหมวิดีโออะซูมไม่ได้ หน้าที่สถานีย่อยจุดบริการตำบลผานกเขานะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ สี่ห้า คนเท่าที่เราเห็น ก็จะมารีวิวให้ฟังว่า มีไฟให้ใช้ฟรีห้องน้ำสะอาดกว่าเจ๊กิมเยอะมาก น้ำไหลบ้างไม่ไหลบ้างก็เหอะแต่ก็ยังสะอาดกว่าเจ๊กิม ที่สำคัญชาร์จโทรศัพท์ได้
ไม่คิดตังค์ครับ
ไม่คิดตังค์ครับสำคัญมากเรื่องนี้เจ๊กิมคิดยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
โอ้โห โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ เครื่องเจ๊กิมเล็กน้อย สวัสดีครับ ตอนนี้วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกหรือยี่สิบห้าวะวันนี้
ยี่ห้ายี่ห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตุลาคมก็ กำลังจะเดินทางกลับภูกระดึง จากภูกระดึงกลับกรุงเทพ ตอนนี้เราซื้อตั๋วรถไว้ออกจากผานกเขาเนี่ย สามทุ่มครึ่งเป็น วี ไอ พี ยี่สิบสี่ที่นั่งเหมือนทุกครั้งที่เรามานะครับ ก็ เวลาเดินรถก็ปกติไม่มีอะไรแต่ว่าร้านเจ๊กิมเนี่ยปิดละ ร้านเจ๊กิมปิดละย้ำอีกทีร้านเจ๊กิมปิดละ
เอาอีก
แต่ว่าก็ยังมีคนนั่งรออยู่หน้าร้านเจ๊กิมอยู่ประมาณยี่สิบสี่คนละ รถมาอีกสองเที่ยวก็หมด ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ที่นั่งกับมสี่ขออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็สัมภาษณ์ความรู้สึกกันหน่อยก่อนกลับ มาทริปนี้เป็นไงบ้างครับ อ่า เริ่มจากคุณคุยน้อยๆฮะ
รุ่นนี้ครั้งที่สองอุ้ย
เชิญครับ
มีอะไรจะพูดบ้างครับ
เจ็บเท้าค่ะ
นุ่นครั้งที่สองรู้สึกไงครับ
สิบปีผ่านไปภูกระดึงเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ
เปลี่ยนแปลงไหม
วันนี้มีของกินเยอะขึ้นค่ะ
เหนื่อยไหมเหนื่อย
เหนื่อย แต่สนุกทริปนี้โหดมันหา
อ่าโอเคครับ
โอเคครับเชิญพี่เบนครับ
พี่เบนนี่เพิ่งเคยมาภูกระดึงเป็นครั้งแรกครับ
เอ่อครั้งแรกครับ
ได้อะไรจากภูกระดึงบ้างครับ
ได้ความเมื่อยค่ะ
เมื่อยค่ะ
ปวดขาแต่ว่าสนุก
มาอีกไหม
นี่ขอดูสังขารตัวเองก่อนนะคะ
<laughs> อ่า
โอเคค่ะทริปนี้สนุกมาก
อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวอ่าจีครับ
ครับใช้คำนิยามไม่สามคำครับ อิ่มอิ่มอิ่มครับ
<laughs>
อิ่มแรกนะครับ กินอิ่ม อิ่มมากโคตรโคตรครับ อิ่มที่สองคือนอนนะครับ นอนอิ่มโคตรโคตรฝนตกทุกวันนอนชิบหายเลย อิ่มที่สามอิ่มใจครับ สภาพสวยเพื่อนมิตรภาพดีครับ
อ๋อ
สุดยอดครับ
อ๋อปิดสวยปิดสวยอ้าวอ้าวเฉินเฮ้าหนานครับ
ครับสนุกครับ
อ่าเฉินเฮ้าหนาน
ครั้งที่สองของผมในรอบสิบปี
สิบปี
ก็สนุกดีเหมือนเดิมแล้วก็เพื่อนๆก็สนุกสนุกกันมากอ่ะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะ
อืม มีสามคำไหมครับสามคำ
อ่าสามคำแล้วหน่อยฮะ
สามคำก็อ่ะสุดฟินแล้วกันภู
<laughs> หมูสุดฟินอ่าปิดท้ายฮะยังไม่ปิดท้ายยังไม่ท้ายสุด
ครั้งที่สามภูกระดึง
เจ็บตีน
เจ็บตีนมาก
<laughs> ย้ำกันอีกทีว่าเจ็บตีน
มีความสุขสนุกแต่ละครั้งมาไม่เหมือนกัน ชอบทุกครั้ง ต้องหาเวลา เอ้ย ต้องหาวิธีการลงภูที่ไม่ให้เจ็บตีนต่อไป สามคำใช่ไหม
อ่าเอาสามคำสามคำ
อ่ะ
สามีภูเอ้ย สามีชู
ไม่ใช่
สามีชูเอาเล่าด้วยว่าว่าอะไรอ่ะสามีชู
เดี๋ยวเริ่มมีภาพประกอบทางกลับไปไปถึงสามไม่เจอ
ต้องต้องให้คนอื่นระบายเอ้ย ต้องให้คนอื่นอธิบาย
อืมอ่ะ
ผู้ใด
อ่า
โอเคอยากรู้แล้ว
ตาย
ครั้งที่สามครับครั้งนี้ก็รู้สึกดีกว่าทุกครั้งครับเหมือนร่างกายดีที่สุดเท่าที่เคยขึ้นภูมาครับสามารถแบกกระเป๋าขึ้นไปได้โดยสำเร็จ
อืม
ก็ภูสวย
สามคำหน่อยฮะ
ภูสวยเหมือนเดิมสามคำเหรอ
เออแม่งบอกให้คนอื่นคิดเสือกไม่คิดเอง
เอาแล้วมึง
ลืม สวยเหมือนเดิม
เออใครครับ
ใครใช่เลยฮะ
ใครครับ
ภูครับภูสวยเหมือนเดิม
อ่าโอเค
อ่ะ
โอเคครับ โอเคครับ
อาจารย์อันอัน
อ่ะก็สามคำไม่มีครับมีก็จะปกติก็จะเป็นสโลแกนประจำทริปอันนี้มันก็สโลแกนเก่าๆฟังๆเขามาครับหยุดหลับขยับแดกแยกเข้าส้วมเนื่องจากทริปนี้เราเปิดคอนเสิร์ตกันบนเวทีค่อนข้างบ่อยนะ
เอาเปิดคอนเสิร์ตคืออะไรยังไม่เข้าใจครับ
จริงๆ ไอคอนเสิร์ตเนี่ยเริ่มมาจากพี่เบนพี่เบนเองนะครับก็ห้องน้ำอันห้องน้ำเข้าได้ไหมพี่ไม่สนใจอยากเปิดคอนเสิร์ตซะหน่อยแรกๆก็งงกันเล็กน้อยพี่เบนจะไปทำอะไรวะอ๋อเปิดคอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ตก็คือจัดหนักเนื่องจากทริปนี้กินเยอะ
เริ่มมีมินิคอนเสิร์ตด้วย
นะครับ ก็เริ่มมีทั้งคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตโซโล่
intro
intro ออดิชั่นคอรัสร้องนำร้อง
คอรัส
สาวเช็คสาวเช็ค
ตาม โอ้ sound check เล็กๆน้อยๆคือถ้าขึ้นเข้าห้องน้ำที่ภูครั้งละห้าบาทเนี่ยหมดเป็นหลายร้อยอ่ะ <laughs> โอเคครับก็ภาพรวมก็ จบไปได้ด้วยดี เจ็บเท้ากันเล็กน้อย แต่ก็สนุกสนาน ฝนตก ถึงแม้ข่าวจะออกไปว่าตกดูรุนแรง แต่ช่วงที่ตกเนี่ยเรานอนกันอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็ตอนที่เราลงเนี่ยก็มีตกบ้างเล็กๆน้อยๆก็ลื่นพอเป็นพิธีขำๆอีกห้าปีนะครับ
อีกห้าปีมาไหม
ก็ เดี๋ยวไว้ถามผบทบก่อนนะฮะว่าจะเอายังไง ถ้าผบตอบไปก็ไป ตอบ
ปะปิดไหมปะปิด
ป่าปิดป่าปิดนี่ต้องดูสังขารจริงๆเท่าที่ผมฟังดูแล้ว วัยรุ่นอย่างแย่
ไม่น่าจะรอด
อีกห้าปีก็สามหกก็สามหกสามเจ็ดโดยประมาณ แย่ครับ ยังไม่รู้ว่าจะ อาจจะต้องมาช่วงหน้าหนาวอากาศแบบนอนเล่นๆแล้วล่ะถึงวัยนั้นนะฮะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้
ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ